สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยผมดิดนะครับซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับเป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็ทุกคนระหว่างทางที่เราเนี่ยเดินทางมานะฝนเนี่ยตกหนักมากเลยนะผู้ผมเนี่ยเปียกกันหมดเลยนะวันนี้เดินทางมากับอาจารย์เชนนะครับผม
ดีครับ
ซึ่งวันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจะไปหาทำเลในการแคมป์ในริมห้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราเนี่ยต้องไปหาทำเลกันก่อนนะครับว่าเราจะแคมป์กันตรงไหนแล้วก็จุดตรงไหนนะครับระหว่างนี้เนี่ยเรากำลังจะเร่งเท้าที่จะเดินไปนะครับเพราะฝนเนี่ยตกหนักมากนะครับทุกคนข้าวของเนี่ยไม่รู้ว่าจะเปียกขนาดไหนนะครับทุกคนยังไงก็เดินทางกันเลยนะครับผมโอ้หนาวฝนตกหนักมาก
โอ้โหจุดนี้คนลื่นเลยว่ะเจ๊ ทำไมน้ำแรงอย่างวะ
น้ำลึกมากเลย
ลึกเหรอ
เออ
ไปไปไป
ตอนนี้เนี่ยน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเชี่ยวมากเลยนะครับแต่น้ำเนี่ยไม่ขุ่นแต่อย่างใดนะแต่ต้องรอดูฝนอีกระลอกหนึ่งนะเพราะฟ้าเนี่ยยังมืดครึ้มอยู่เลยนะผมคิดว่าน่าจะตกอีกรอบหนึ่งนะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าน้ำเนี่ยจะมีน้ำป่าไหลหลากหรือเปล่านะเราก็พยายามสังเกตแล้วก็ที่แคมป์ของเราในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยกำลังหาทำเลที่คิดว่าเหมาะสมแล้วก็ท่านมีน้ำป่าไหลหลากเนี่ยเราอาจจะหลบได้นะทุกคนต้องหาแบบเพิงดีๆหน่อยนะอาจารย์นะ
ครับให้มันยกระดับจากริมลำธารสักนิดน้อยหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่โอเคครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะไปหาทำเลกันก่อนนะครับเราก็ต้องลุยฝนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงจุดที่มีน้ำค่อนข้างที่จะลึกนะครับต้องเดินแบบข้างๆหน่อยๆนะ
ครับ
ก็พยายามดูหินตรงไหนที่เราเหยียบได้เนี่ยเราก็ต้องเหยียบขึ้นตรงนั้นแล้วก็ต้องระวังตัวเองด้วยเพราะหินเนี่ยบางทีมันจะลื่นมากเลยนะเวลาช่วงน้ำฝนหรือว่าน้ำป่าไหลหลากแบบนี้นะครับผมโอเคเราเดินทางกันเลยดีกว่า โอ้
ไม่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 
โอ้ลึกอยู่อาจารย์ลึกอยู่ลึกอยู่ ลึกอยู่ล่ะ
เออ
โอ้โห
แล้วลึก
ลึกเว้ย
ลงตกน้ำนะ
ตรงนี้เปล่า
อืมอย่างเงี้ย เสียเป็นที่ที่ไหน
เปียกหมดเลย
อืมเสียหมดเลย
คนน้ำขุ่นแล้วด้วยอาจารย์
นี่น้ำมันขุ่นแล้วขุ่นเลย น้ำขุ่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาฟังแม่ครับ
น้องสารรอดยัง อาจ้ะ อันนี้อันนี้เอาไป
อ่าอ่า ชั่วโมงเนี้ย ไม่ใช้แมกนีเซียมเนี่ยบอลเนี่ยผาไข่แล้วนึกก่อน
คือเราทั้งสองคนเนี่ยก็ได้สถานที่ในการแคมป์แล้วนะครับบอกว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากนะเป็นเชิง slope ขึ้นไปข้างบนนะถ้ามีน้ำป่าไหลหลากเนี่ยเราสามารถขึ้นไปข้างบนเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เราเนี่ยก็กางไฟชีตแล้วก็ จุดกองไฟได้กองหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาดูการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้นะครับผมน่านี่ คือไม่เหมือนตอนที่เรามาแรกๆนะน้ำเนี่ยยังค่อนข้างที่จะใสมากแต่ตอนนี้เนี่ยน้ำขุ่นนะครับสีโอนตินเลยนะครับผมนี่มันจะเป็นแบบนี้เราต้องดูสถานการณ์อีกรอบหนึ่งว่าจะมีฝนเนี่ยกระหน่ำตกอีกเปล่านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยฟ้าร้องเป็นระยะระยะแล้วก็ ท้องฟ้าเนี่ยมืดครึ้มนะผมคิดว่านะครับอาจจะมีรอบที่สองนะครับนี่น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะขุ่นเลยนะครับผมแล้วก็น้ำขุ่นแบบนี้เนี่ยเรามีวิธีทำให้มันใช้ได้แล้วก็เอามารับประทานได้นะครับคือเราต้องมีวิธีทำกันนะครับ ก็เราเนี่ยพกน้ำมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเราก็ต้องใช้ เทคนิคแล้วก็วิธีที่เราพอรู้นะครับมาทำน้ำตรงนี้ให้มันสามารถใช้ในค่ำคืนนี้ได้นะครับทุกคนนี่โอเคครับหลังจากนี้ก็ต้องรอให้กองไฟเนี่ยติดดีๆกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยประกอบอาหารนะถ้าเราเนี่ยทำเลยเนี่ยบางทีเนี่ยไฟเนี่ยอาจจะดับนะแล้วก็ทำให้พวกกับข้าวของเราเนี่ยอาจจะถ้าสมมติเราหุงข้าวนะข้าวเราอาจจะแฉะได้นะเราต้องรอให้ไฟเนี่ยติดดีๆกันก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจแล้วก็เราจะได้หุงข้าวทำกับข้าวทีเดียวให้มันจบเลยนะครับผมโอเคหลังจากนี้ก็นั่งรอกองไฟของเรานะ
ไปแล้ว นี่ก็ไม่มีแล้วไง นะ จับดิเพื่อน ทำอะไรกินวะเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ ลองมั่วๆดูก่อน เกลือ
อ่าตัวแห้งละเสื้อแห้งอย่างเนี้ย เสื้อแห้งแล้วนี่ดิ เสื้อแห้งแค่ข้างเดียวอะข้างหนึ่งไม่แห้งอะดิ
อืม
โอเค ฝนมาอีกแล้วเพื่อน อืม
ตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่เราทั้งสองคนเนี่ยจะทานข้าวกันแล้วนะครับผมซึ่งฝนเนี่ยยังไม่ได้หยุดนะครับทุกคนยังตกปล่อยๆนะครับแล้วก็ริมลำธารของเราเนี่ยน้ำเนี่ยตอนแรกเนี่ยขุ่นเป็นสีช็อกโกแลตเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะใสแล้วนะครับผมก็ออกดูเนี่ยมัวๆหน่อยๆนะแต่ก็ใสกว่าเดิมเยอะเลยนะครับวันนี้ก็มาดูเมนูที่ผมเนี่ยได้ทำขึ้นมานะครับผมนี่ ก็เมนูแรกเนี่ยจะเป็น ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะครับผมนี่จะเป็นเมนูนี้เลยแล้วก็หมูย่างนะครับแล้วก็ ไข่ตุ๋นนะครับในกระบอกไม้ไผ่เลยนี่ทุกคนแบบสุกดีเลยนะครับผม นี่โหแบบสีสันน่าทานมากแล้วก็ ตรงนู้นเนี่ยจะเป็นแกงเปิดนะครับอยู่ฝั่งนู้นเลยโอเคครับเราก็พร้อมที่จะทานข้าวกันแล้วนะครับพร้อมยังอาจารย์
พร้อมแล้วครับเดี๋ยวอุ่นกางเกงก่อนเพราะว่ากางเกงยังไม่สุกเลย
ครับ <laughs> นี่นะครับคือเวลาเราเนี่ยอยู่ในป่านะทุกคนคือวิธีเนี่ยสามารถทำให้เสื้อผ้าเราเนี่ยแห้งได้ไวมากเลยนะคือเราต้องอางไฟไว้นะครับผมหรือเอาควันควันนะครับหรือว่าควันไฟเนี่ยมันจะไปตรงเสื้อเรานะเพราะควันเนี่ยมันจะมีความร้อนอยู่ในตัวแล้วนะเสื้อเราก็จะแห้งลงมา
อืม
ช้าๆนะครับแต่ก็จะแห้งสนิทแต่บางทีอาจจะมีกลิ่นควันนะอาจารย์นะ
อ๋อกลิ่นธรรมชาติครับ
ใช่ครับแต่มีกลิ่นควันเนี่ยเราต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับมาทานข้าวกันเลยดีกว่านะครับ ลองไข่ตุ๋นกันไหม
เอาลองดิ
นี่โอ้ไข่ตุ๋นโอ้สุกดีเลยอาจารย์
ก็ ไม่ไหม้นะ
อืม รสชาติพอดีได้กลิ่นไผ่เลยอืม
ไปได้ก้านมันก็ตัวน่าดี
อืม
อืมไก่ป่า
อืม
เฮ้ยไก่ป่าเนี่ยฝนตกแบบนี้มันไปอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันจะเปียก
แกงเปิด ครับ อืม อืมมาไข่ตุ๋นกันก่อนครับ นี่ไข่ตุ๋น อืม อืมไข่ตุ๋นอ่ะดีว่ะร้อนๆเนี่ย
อืมแต่รสดีเยอะแต่มันก็อร่อย
อืม อันนี้กะเพรา ไข่เยี่ยวม้าครับนี่ อือหือ นี่ครับ หมูย่างครับมันเยิ้มๆเลย อืม แกงเปอะ อืม อืม
นี่ต้องดึงไฟชิดไปไม่งั้นมันหยด เนี่ยตรงนั้นนะตรงเปล
อืมเออ
มันลงมา
ดึงให้มันเป็นขึ้นอีกด้วย
ใช่ใช่มันต้องดึงให้มันเป็นนิดนึง
เออ หลังจากที่เราทั้งสองคนเนี่ยทานข้าวกันเสร็จนะทุกคนพวกกับข้าวทุกอย่างเนี่ยเราเนี่ยต้องพยายามนะเก็บใกล้กองไฟนะซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยเราเนี่ยวางไว้แถวๆนี้นะผมบอกเลยว่ามดเนี่ยกลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะไวมากเลยขนาดมดเนี่ยตัวเล็กๆนะแต่จมูกมันเนี่ยดีมากเลยนะถ้าเราเนี่ยเก็บไว้ตรงนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าเวลาเราเนี่ยเดินออกไปทำธุระส่วนตัวเนี่ยเราเนี่ยเหยียบมดเนี่ยมันกัดเราไม่เจ็บนะมันเป็นมดแบบดำๆตัวเล็กๆเนี่ยมันกัดไม่เจ็บนะแต่แบบมันมาเยอะนะมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะส่วนกับข้าวเนี่ยพวกเราก็วางไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้คืออ่างไว้ใกล้กองไฟขนาดใกล้กองไฟนะดูดิในหม้อเนี่ยโอ้โหมดเต็มไปหมดเลยนะเสื้อผ้าที่เราอ่างไว้เนี่ยก็เริ่มแห้งสนิทแล้วนะครับนี่ส่วนกางเกงเนี่ยอาจารย์บอกว่าแห้งแล้วใช่ป่ะอาจารย์แห้งเลยใช่ป่ะ
แห้งแล้วครับแห้งสนิทแล้วใช่ครับ
แห้งเลยนะสนิทเลยใช่ป่ะอืมแต่ก็เหมือนที่ผมบอกว่าจะเหม็นควันไฟเลยนะ
ครับผมจะเหม็นหน่อย
แต่ก็ถือว่าดีกว่านะอาจารย์นะ
ดีกว่าไม่ได้ใส่อะไรครับ
ใช่ครับผมดีกว่าไม่ได้ใส่อะไรนะส่วนสภาพอากาศเนี่ยเหมือนท้องฟ้าเนี่ยจุดฝนเนี่ยจะหยุดตกแล้วนะแต่บางทีเนี่ยก็จะมีน้ำค้างตามกอไผ่ต่างๆนะก็อาจจะร่วงลงมาได้นะครับทุกคนก็ยังพอได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆนะหลังจากนี้เนี่ยพวกเราทั้งสองคนก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในบรรยากาศรุ่งเช้าในวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับผมฝันดีนะครับ
บรรยากาศเย็นมากเลยนะเพื่อนนะ ถ้าฝนตกอีกรอบหนึ่งเนี่ย น่าจะนอนหลับฝันดีเลยทีเดียว บรรยากาศน่าจะเย็นกว่านี้นะ
อืม
โอ้ยง่วงนอนแล้วว่ะเพื่อน อ้าย
สวัสดียามเช้านะครับผมเช้านี้เนี่ยเราทั้งสองคนก็จะเก็บข้าวของออกจากป่าแห่งนี้แล้วนะครับแล้วก็ลำธารที่พวกเราเนี่ยมาแคมป์ไว้นะครับ นี่นะครับใสกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับลำธารตรงนี้เนี่ยใสไวมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยสามารถทานได้แล้วนะครับแต่ก็ทานเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องต้มหน่อยนะครับ แล้วก็สภาพอากาศเช้านี้เนี่ยฟ้ามืดครึ้มตลอดเลยนะไม่รู้ว่าในวันนี้เนี่ยฝนจะตกหรือเปล่านะเดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ยจะเร่งเก็บข้าวของแล้วก็ออกจากป่าแห่งนี้ก่อนเลยนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็รอติดตามดูได้ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอทุกคนมาติดตามดูได้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ